ไก่ดำซุปไก่ดำ นี่
อืม
ดำมิลิ ไอ้ไอ้ฝันเอิ้นไก่ยังเกาะ
ไก่เละ
ไก่เละ
ใจเลย โอ
ซุปไก่เละ
้
เละปิดปี
นี่ เละปิดปีอันนี้
อืม
กินไทยซองนังก้อยไปแล้ว เดี๋ยวคอยสิพาหมูเจ้ากิน สันๆนะเอาสันๆบ่บ่มีหยังมากอันนี้คอยตุน
ตับตับมันอยู่ไส
ตับตับอยู่ข้างใน
เออเอาตับมาเบิ่งดู
ตับดำ
เออตับดำเออกึนเอาเจ้ากินมึงดู
อันนี้กลืนมัน กลืนดำ
อืม
อ่า
ตับอยู่เด้
อืม
กลืน
เออกึน
เอากินเนื้อให้เพิ่นเบิ่งก่อน
เอาเอากินกินเนื้อกันเอาซีก
นี่เดี๋ยวสิดึงให้ดู
ค่าโตน้ำตาล
นี่นี่
ไหน
ดึงกระดูกออกสิเลย
โอ
อุ้ย
อื้ ม
รุดเอาเลย
รส ว้าว
เอาฟันให้น้ำตาลกินเอาตอนนี้
อืม
อ่า
เจ้าสิมยังกึน
พอแล้ว เอา
พอแล้วบ่
นะ
พอแล้วจังไดนั่นแหละมันทายหลายช่องหลายมันอิ่มอ่ะ
เออ
อืม
พออีแม่
นี่ไก่ดำ
เบิ่งเอาปีก
ปีกอุ้ยฮ้อนวะ
อืม
ฮอนฮอน
อือหืออ่ะ
ฮอนอ่ะ
โอ้มันก็เอาใหม่ๆเนาะ
อืม
อืม
ปีกมันดำไม่ดี
โอ
อืม้อืม
ดำห้อกระดูก
อืมเอา
เอา
เบิ่ง
เดี๋ยวคอย
อีกินอีกินยามใดนี่
คอยเอาตอนนี้เอา
ตอนนั้นบ่
อืมตอนนี้
อืมอ่ะ
ไอ้ของฟัน
รอให้มันเย็นกันบ่อ่ะหนึ่งสองสามอียังกินแล้วบ่
อันนี้ของฟันโมเมนต์หนึ่งสองสามอย่างเนี่ย
บ่เออเอา
อืม
ของฟันอันนี้
<laughs> บ่
อันนั้นของพ่ออันนี้ของฟันไหม
อืม
นึกว่าหนึ่งสองสามโบมกลับ
เอาฟันกินก่อนเอาฟันกิน
เอา ฟันกิน
ฮอนเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้
อืม
ฮ้อนละละฮ้อนฮ้อน
เอาจิ้มจิ้มจิ้ม
เอากิน
รูดเลย
รูด
ฮอน
ฮ้อน
แซ่บ
เออเอาพูดได้นะน้ำตาล
มา น้ำตาลบ่เห็นแล้วบ่เนี่ย
น้ำตาลเฮี้ยนแล้ว
เอ
อืม
อ
โอ้ยเอาพอมันมานะ
มามา คอยบ่เนี่ยคอยตอนนี้เลยฮ้อนๆเลยเนี่ย
เอา บ่เอาขึ้นบ่เจ้า
เนื้อมันเหมือนไก่บ้านทั่วไปเลย คือ นี่คอยตุ้นสามชั่วโมงนะ เนื้อมันจะนุ่มๆตึงๆนะนุ่มๆตึงๆแล้วคอยลองกินกึ๋นดำมันมึง นี่กึ๋นดำ อันนี้เจ้าผีหลอกเลยเจ้านักฝันเห็ด
เนาะ
อืม
เห็ดเจ้าพี่ลอกกิน
<laughs> พริกน้ำปลาผงชูรส อืม
สวัสดี
กึ๋นนุ่มไปเลย อืม
นุ่มติ
อืมจริงแล้ว
ซีกินซิม
<laughs> อืม
ทีอีกแล้ว
มันกินไปได้แซ่บได้ฝันอ่ะเอาอืม อืม กินไปได้แซ่บเพื่อยัง
เอาแซ่บเนาะไม่ได้กินข้าวหรอก
อืม เนี่ย
อืมรอกินข้าว
อ่าอันนี้แฮนแล้วแฮนแล้วอืม
ยังไง อืม
รูดอย่างเดียวอมรูดอย่างเดียวเนี่ย
อืม ผมรู้อย่างเดียว
อืม
โอ้โห
อืม
อันนี้ไก่ดำทั้งหมดสามตัวนะพี่น้องลองให้กินดูอันนี้ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทางเชียงใหม่ด้วยนะครับที่ส่งไก่ดำมาให้ไทยทำให้พี่น้องได้ดูกัน
เอ้าลงไม่ได้ไม่ได้
แซ่บ
แซ่บ
บ่ปากบ่บอกเลย <laughs> เอาลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อบ๊ายบาย
แซ่บลายฮะเนี้ย บ๊ายบายจ้า
อืม